นะคะ
นี่คือจอมยุทธเด้
กี่เป้าไปส่งอะไรนะงานกีฬาสีของโรงเรียน
เบื้องหลังคนนั้นบ่ธรรมดาเด้แต่ตุ้มบักหอยคัน
สลักเพชรหรือวัด เอาละโอเค let's go.
แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่โอ้ยทุ่มเทเวลาให้กับการฝึกฝนวิทยายุทธ เพลงมวยจีนนี่โอ้ได้ว่ามันทุกเพลงทุกท่าโลดโดยเฉพาะท่านกกระเรียน ไอ้หนุ่มบัดเมาจังสิโอ้ยบ่ต้องห่วงเราฝึกได้ไป ย่า ว้า ย่า เจียเซเฮ้ย เว้าง่ายๆซะเราบ้าหนังจีนผู้เป็นเมียก็อยู่นำบ่ได้แล้ว บ้าแต่หนังจีนแล้วก็เลยก็หนีนี่จากปานนั้นยังเว้านำเขาปานพระเอกหนังจีน ถ้าแม่นางไม่อยู่กับข้าข้าก็ไม่ว่าอะไร ก็แล้วแต่แม่นางก็แล้วกัน ข้าคงจะฝึก วิทยายุทธอย่างนี้คนเดียว เขาก็มันสิวันซ่อนล่ะว่าเขาก็ปาทิบตัวบาดนี่อยู่ผู้เดียวก็ได้ใจเพิ่นแล้วบาดนี่สบายข้าคงจะฝึกวิทยายุทธคนเดียว คงจะไม่มีมารอีกแล้วล่ะเพิ่นว่าว่า บ่ว่าเสาว่าแรงนั่งฝึกล้มปุงล้มปานแล้ว คาถาไอ้หนุ่มมัดหมอกมัดเมาเอามาใส่เบิด เห็นเขาเฮ็ดจังไดจำมาใส่เบิดทุกอย่าง การฝึกมันก็ธรรมดาใส่ไหมลางเทื่อมันก็เกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุเกิดขึ้นเรื่อย แต่ป่านนั้นก็ยังว่าหลาบอยู่ หาตักกี่ยกกี่ย่าง เหตุการณ์เหตุงานแล้วก็สวมวิญญาณจอมยุทธคือเก่า อาชีพของเราก็ตักขี้ย่างจูดขี้ย่างขายนี่ละ ดาบขี้เมียงก็บ่เคยห่างจักเที่ยพกเป็นประจำ ประเภทลีลานี่บ่ต้องห่วงถ้าที่เฮ็ดได้ มื้อนั้นเราก็มาหาตักขี้ย่าง เฮ้ เข้มข้นดีจริงๆอะ ว่าแล้วก็ตักขี้ย่าง ขนาดตักขี้ย่างก็ใส่เพลงมวยจอมยุทธที่ แม่ ตักแล้วแล้วก็ คารวะ เอาละบาทนี่ สร้างว่ามีคนมาเห็นบุนี่ คนมาเห็นเขาก็ดีหัวควนเล่าอยู่ละ ตักขี้ย่างแล้วก็ต้องจูดเด้ จูดให้มันน้ำให้ขี้ย่างให้น้ำยางมันออก จูดแล้วแล้วก็หาฟวดใหม่มาที่ทำการมอดตัวดับไฟมันเข้าไป กะว่าให้มันใหม่จักหน่อยพอละ แล้วก็ลีลาอีก ใส่พลังลมปานแล้ว อ้วกเฮ้ยขนตาพ้นเกือบลวก <laughs> แหมไอ้ขนตากู <laughs> เอาเฮ็ดไปแล้ว แล้วถ้าเจ้าจีเฮ็ดขึ้นพ่อหรอ เนี่ย ดับแล้วบาดนี้ <laughs> ในที่สุดข้าก็มอดมันได้ ภาษาไฟ ฮ่าฮ่า มันจะมาเก่งกว่าข้าได้ยังไง เพิ่นว่ามันไฟมอดแล้วบาด พอตะงวกหลัง ใช่ เนี่ย มึงยังไม่มอดอีกเหรอ เดี๋ยวมึงต้องเจอฝ่ามือ ว้าย <laughs> ไปตามกระเยิมลาวนั่นละ ไปย่างไปนำทาง ลาวก็จ่มก็เว้าไป ฝึกวิทยายุทธไป คนเห็นเขาเจ้าก็หมั่นไส้อยู่ตั๊วล่ะ แกล้งตั๊วบาด ติดึกไม้แกล้งขี้ใส่ คาบได้เสย อาวุธลับไผวะ เหม็นคือขี้แต่วะ เข้าปากเสยบาดนี่ ฮะ สมกับจอมยุทธอีหลี เงิดมึงแล้วแล้วบาดนี่ แต่โอ๊ย